สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังไทยแต่งตั้งอิชิอิ เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย แทนที่มาโน่ โพลกิ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ไทยแต่งตั้งอิชิอิ มาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย แทนที่มาโน่ โพลกิ้ง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวจีนกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นัดหน้าที่พวกเราได้ต่อสู้กับทีมชาติไทย ก็เหมือนกับพวกเราได้ต่อสู้กับญี่ปุ่นไปด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ แม้แต่ทีมชาติจีนยังไม่สามารถเอาชนะได้เลย ไม่แปลกใจเลยที่ถูกไล่ออก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ในอนาคต พวกเราจะต้องเกรงกลัวทีมชาติไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขนาดทีมชาติจีนยังแพ้ ถ้าหากคุณไม่ไล่ออก แล้วจะให้ใครไล่ออกล่ะ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โค้ชชาวญี่ปุ่นสามารถทำได้ ถ้าหากเป็นโค้ชที่อยู่ในระดับเดียวกัน โค้ชชาวญี่ปุ่นจะมีความทุ่มเทมากกว่าเล็กน้อย คอมเมนต์ถัดมาครับ ฟุตบอลชายทีมชาติญี่ปุ่น เอาชนะเยอรมนีและตุรกี จนทำให้เฮดโค้ชถูกไล่ออก ไม่คาดคิดเลยว่า ฟุตบอลชายทีมชาติของพวกเรา ก็ทำให้เฮดโค้ชทีมชาติไทยถูกไล่ออกได้เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมชาติไทยก็เหมือนกับทีมชาติจีน ปัญหามันไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนโค้ช จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจ จะต้องมีใครสักคนรับผิดชอบ กีฬาอาชีพมันก็เป็นแบบนี้แหละ มุมมองท่านต่อมาครับ ผมรู้สึกว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีความคิดเหมือนกับสมาคมฟุตบอลจีนเมื่อก่อนเลย เอาชนะทีมจีนได้สักครั้งถึง2ครั้ง ก็คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นซะแล้ว ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตอนนี้แม้แต่ทีมชาติไทยก็ยังรู้สึกว่าไม่สมควรแพ้ทีมชาติจีนเลย พวกเราถึงขั้นเทียบเท่ากับฟุตบอลอาเซียนไปแล้วหรอเนี่ย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันคิดว่าคุณอย่าเพิ่งมั่นใจไปหน่อยเลย คุณเชื่อหรือไม่ว่า ทีมชาติจีนจะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แม้แต่การแข่งขันในระดับอาเซียน แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ผมไม่เชื่อหรอก เว้นเสียแต่ว่าอันดับของฟีฟ่าจะสามารถถูกบิดเบือนแบบลับๆได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณกล้าแพ้ให้กับทีมชาติจีนเหรอ คุณไม่มีหน้าที่จะเสียแล้วด้วยซ้ำ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่นึกเลยว่า พวกเราจะเป็นผู้ทำลายวงการฟุตบอลไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติจีน ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ไม่เห็นต้องไล่โค้ชออกเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประโยคนี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ในความรู้สึกของผม การที่ทีมชาติจีนพ่ายแพ้กับทีมชาติไทย ในการแข่งขันระดับ A-Level 2 ครั้งล่าสุด มันจึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ตอนนี้ประเทศไทยรู้สึกว่า การพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติจีน ถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่ง ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เปลี่ยนโค้ชก่อนการแข่งขันก็ดีเหมือนกันนะ ปีหน้าจะได้เล่นกับทีมชาติไทยในบ้านได้อย่างปลอดภัย มุมมองท่านต่อมาครับ ความพ่ายแพ้อันน่าอัปยศอดสูของฟุตบอลไทยในครั้งนี้ กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งล่าสุดของวงการฟุตบอลไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ตอนนี้ทีมชาติไทยรู้สึกอับอายขายหน้า เมื่อต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติจีน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันน่าอับอายที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติจีน ถ้าหากชนะก็ไม่ได้ก้าวหน้าอะไร ถ้าหากคุณพ่ายแพ้ คุณจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลเป็นเวลาครึ่งปี ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันน่าอับอายมากที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติจีน คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยไม่สามารถอดทนต่อความอับอายนี้ได้ และชาวจีนท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฟุตบอลทีมชาติจีนตกต่ำจนถึงจุดนี้แล้วเหรอ จุดที่ทำให้ไทยรู้สึกว่าการพ่ายแพ้ต่อทีมชาติจีนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ นอกจากนี้ยังเป็นการเสียดสีประชดประชัน เกี่ยวกับสถานการณ์ของฟุตบอลในประเทศจีนอีกด้วย เพราะปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีความแข็งแกร่งสูงกว่าอันดับ ตอนนี้เป็นยุคทองของพวกเขา อาจกล่าวได้ว่าเป็นยุคที่แข็งแกร่งที่สุดของไทย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสปิริตที่ดี และมีความพยายามอย่างหนัก แต่พวกเขาก็เป็นคลาสที่อ่อนที่สุด แน่นอนว่าพวกเขาต้องการชัยชนะ เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของพวกเขา เพียงแต่ว่าพวกเขากลับพ่ายแพ้ให้กับพวกเรา ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทยแต่งตั้งอิชิอิ เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยแทนที่มาโน่ โพลกิ้งกันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ได้โปรดอย่าเอาอินโดนีเซียไปเปรียบเทียบกับไทยเป็นอันขาด พูดตามตรงเลยนะ รากฐานของพวกเขาดีกว่าอินโดนีเซีย ดังนั้นโค้ชที่เข้ามาจะโฟกัสแค่เรื่องทางเทคนิคเท่านั้น เช่น การวางแท็กติกต่างๆเป็นต้น ส่วนในอินโดนีเซีย แค่เทคนิคการส่งบอลขั้นพื้นฐานในหมู่ผู้เล่น ยังแตกต่างกันอย่างชัดเจน น่าเศร้าจัง มุมมองท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยเพิ่งจะเอาชนะเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์มาได้ก็ตาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ก่อนหน้านี้เคยมีโค้ชชาวญี่ปุ่นมาคุมทีมชาติไทย แต่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก และคุมทีมในช่วงระยะเวลาสั้นๆ น่าสนใจครับ รอชมเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ใช่แล้ว ก็ถือว่าปกตินะ เนื่องจากนักเตะไทยมีคุณภาพดีอยู่แล้ว ดังนั้นการเข้ามาคุมทีมของโค้ชเพียงแค่มองหาเคมีที่เข้ากันได้ แต่ถ้าหากมันไม่ work ก็เปลี่ยนคนใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าใครจะมาคุมทีม ทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่ง ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า น่าสงสารเขาจริงๆ ที่เขาถูกไล่ออก เพียงเพราะเหตุผลทางการเมือง แฟนบอลไทยส่วนใหญ่รู้สึกโกรธ เพราะรู้สึกว่ามาโน่ โพลกิ้งยังคู่ควรกับการเป็นโค้ชทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีต้อนรับมาโน่ โพลกิ้งสู่ทีมชาติอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในมุมมองของคนไทยชัยชนะเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ แต่ต้องเล่นให้น่าดึงดูดและเปิดเกมรุกด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ พัฒนาการของฟุตบอลไทยนั้นยอดเยี่ยม มีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยบ้ามาก ขนาดโค้ชเก่งๆ ยังถูกไล่ออก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่ามาโน่ โพลกิ้งจะเป็นโค้ชที่ดูธรรมดา แต่เขาก็โชคดี เพราะว่านักเตะไทยไม่ได้มีแค่พรสวรรค์และร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีความฉลาดอีกด้วย ดังนั้นจึงช่วยให้ผู้ฝึกสอนทำงานได้ง่ายขึ้น และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ช ผลงานก็จะดีแน่นอน เพราะมีทรัพยากรบุคคลคอยสนับสนุน และสโมสรในลีกก็เต็มใจที่จะแข่งขันกัน ส่วนอินโดนีเซียไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ชก็ต้องใช้เวลานานในการพัฒนา เพราะว่าทีมชาติขาดการสนับสนุนในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะลีกที่มีการแข่งขันกันค่อนข้างน้อย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ไทยแต่งตั้งอิชิอิมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย แทนที่มาโน่ โพลกิ้งกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พวกเขาทำธุรกิจก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่เหมือนกับเวียดนาม แพ้มาหลายนัดแล้ว ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงระดับของโค้ชที่อ่อนอย่างชัดเจน แต่ก็ยังคงหลับหูหลับตาใช้งานต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามก็ไม่ได้ดีไปกว่าไทยเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมคิดว่าโค้ชคนนี้เหมาะสมกับทีมชาติไทยมากกว่านะ โค้ชคนนี้เอาถ้วยแชมป์มาให้กับคนไทยได้อย่างมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โค้ชคนนี้ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาเวียดนาม เพราะเขาเคยถูกไล่ออกที่เวียดนามไปแล้วครั้งหนึ่ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า บอลไทยเล่นได้สวยงามมาก แต่ก็ยังเรียกร้องให้มีการไล่โค้ชออก มันไม่ยุติธรรมเลย ต่อไปคงจะไม่มีใครกล้าคุมทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ในด้านการเงินและโครงสร้างพื้นฐาน รวมไปถึงจำนวนอะคาเดมี่ฟุตบอลในประเทศไทยนั้น อยู่ในอันดับต้นๆของเอเชีย และสูงกว่าเวียดนามมาก ส่วนที่เวียดนาม ลองไปอ่านหนังสือพิมพ์ดู ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการติดหนี้เงินเดือนนักเตะอยู่เลย นักฟุตบอลอัจฉริยะได้รับบาดเจ็บและเลิกเล่นไป ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ความสำเร็จของพวกเขาอยู่ในระดับปานกลาง แต่ก็ยังคงดีกว่าพวกเราอยู่เล็กน้อย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในกลุ่มนี้เกาหลีใต้ ถือว่าได้ตั๋วผ่านเข้าสู่รอบที่ 3จำนวน 1 ใบแล้ว ศึกชิงตั๋วใบที่ 2 ระหว่างไทยกับจีน ด้วยความพ่ายแพ้ต่อจีนซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงทำให้โอกาสในการผ่านเข้ารอบที่ 3 ของทีมชาติไทยมันดูแคบลงไป และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ประเทศไทยพวกเขาจัดการแบบนี้ แล้วพวกเราล่ะ สมควรไล่ออกไหม ผ่านไป 8 เดือนกว่าแล้ว ผลงานก็ยังไม่เป็นไปตามคาด ในขณะเดียวกันคำพูดที่กระทบจิตใจนักเตะ มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาเป็นโค้ชที่แก่แต่ขาดประสบการณ์ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ไทยแต่งตั้งอิชิอิ เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย แทนที่มาโน่ โพลกิ้ง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ